ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์มาพบกับท่าน นะครับเราก็พบกันเป็นประจำแล้วก็มีเรื่องราวมาคุยกัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยหลายคนก็ขนานนามเดือนกุมภาพันธ์ว่าเป็นเดือนแห่งความรัก แต่ความจริงแล้วเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีวันสำคัญเยอะแยะ แล้วเดี๋ยวนี้ในโลกของเราเนี่ยเราก็จะกำหนด วันสำคัญต่างๆขึ้นมา ตัวอย่างเช่นวันที่13กุมภาพันธ์นั้น เขาก็กำหนดให้เป็นวันรักนกเงือก14กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ จากขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของ ฝรั่ง คนไทยก็รับเข้ามาเป็นวัฒนธรรมของไทย ซึ่ง ก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมของชนชาติใดถ้าอะไรมันดีเราก็รับเข้ามาสู่สังคมของเราได้ ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้ แม้แต่นกเงือก เราก็ยังกำหนดให้เป็น วันแห่งความรักนกเงือก นะท่านก็ไปติดตามดูรายละเอียดกันเองก็แล้วกันว่านกเงือกเนี่ยเขารักคู่ของเขายังไงเขาพะเนาพนอเขาดูแลกันอย่างไร นะฮะเราก็จะขอตั้งประเด็นว่า ความรัก ที่เราควรที่จะมี นะแล้วก็ทะลักให้กว้างที่สุดเลย ก็คือเราต้องรักอะไรก่อนครับ ท่านผู้ฟังครับ รักโลก เมื่อเรารักโลกหลายคนก็บอก รักแต่ว่า แล้วเราจะปฏิบัติแล้วเราจะทำยังไง ให้กับโลกของเราได้บ้าง นะครับ ลำดับแรก เราก็ควรจะเริ่มต้นจากว่า อะไร ที่วันนี้ เราทำไป แล้วเราทำลายโลก โดยไม่รู้ตัวเนี่ย เราก็หยุดยั้ง แล้วก็ช่วยกันรณรงค์ในการที่จะหยุดทำลายโลกของเรา เช่นอะไรครับ ถ้ามองไปในระดับสงคราม เราก็ต้องบอกว่าพวกทดลองอาวุธ เอาระเบิดมาใส่โลกให้กระทบกระเทือน เนี่ยอย่างนี้ก็ ต้องยุติและก็ไม่ควรที่จะทำเช่นนั้น หรือ เรา สร้างปัญหามลภาวะ แล้วก็มลพิษต่างๆให้เกิดขึ้นในโลก ก็พูดกันแบบบ้านๆหน่อยก็ต้องบอกว่า ทำให้โลกแปดเปื้อนไปด้วยสิ่งสกปรกทั้งหลายทั้งปวง ขยะ เหมือนที่ทิดบ้วนบางประมาเคยพูด ขยะที่มีชีวิต ขยะที่ไม่มีชีวิตแล้วก็ขยะที่เป็นพิษ นะครับ ตัวอย่าง ถ้าเราพูดถึงขยะพิษแน่นอนที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นสาร เคมีในรูปแบบต่างๆรวมไปจนกระทั่งถึง เรื่องของ ขยะพิษที่เกิดจากการติดเชื้อในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนี่เราต้องมีระบบบริหารจัดการอย่างดีโลกเราจึงจะได้รับการปนเปื้อนจากสิ่งเหล่านี้ น้อยลงแต่แน่นอนที่สุดสิ่งที่เราผลิตขึ้นมานั้นมันก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นถ้าเราใช้เรารู้จักระมัดระวังก็จะช่วยกันได้เพราะฉะนั้นของแบบนี้ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ตัวอย่างขยะไม่มีชีวิต เช่นอะไรครับ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างถุงพลาสติก แต่เราก็ปรากฏให้เห็นว่า ในปัจจุบันเราก็จะเห็นถุงพลาสติกลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่กลางลำน้ำและที่สุดมันไปไหนมันลงทะเลแล้วมันลงทะเลแล้วมันเป็นยังไงและมันก็ไปเป็นปัญหาในทะเลสัตว์ทะเลทั้งหลายบางทีก็ มีถุงพลาสติกนะเขมือบเข้าไปกินเข้าไปหรือจะเหตุว่ามันว่ายแล้วมันไปติดอยู่ในถุงในอะไรต่างๆเหล่านี้ นะและมันไม่ใช่เฉพาะถุงพลาสติก ที่ในน้ำ บนบก เราก็จะได้เห็นกันเกลื่อนกลาดไปหมด ปัจจุบันนี้ นะสมัยก่อนนี่เวลาเราดื่มนม เราใช้กระป๋อง นะฮะเดี๋ยวนี้เราใช้กล่อง และเวลากินเสร็จ ผู้คนทำไงครับผู้คนก็โยนทิ้ง กินเสร็จตรงไหนทิ้งตรงนั้น เรี่ยราดไปหมด ทิดบ้วนบางออกมานี่บอกตรงๆว่าเป็นคนที่เป็นปฏิปักษ์ ต่อเรื่องของขยะ อย่างร้ายแรง นะครับและเมื่อไม่กี่วันนี้ก็รู้สึกชื่นชม แม่บ้าน เรื่องอะไร บางคนอาจจะบอกอ๋อหลงเมียซะมั่ง <laughs> ไม่ใช่เพราะเห็นพฤติกรรมที่เขาทำแล้วมันดีครับ คือปกติทุกวันนี้ผมจะดื่มนม นะที่ไม่เติมน้ำตาล นะครับ ก็เป็น เรียกว่าน้ำนมถั่วเหลืองอะไรต่างๆเหล่านี้ ทีนี้มันก็มีกล่องใช่ไหมครับ ธรรมดาผมก็จะเอากล่องเนี่ยมาตัด แล้วผมก็จะเอามาใช้ติดไว้ที่โต๊ะทำงานผมล้างสะอาดแล้วผมก็ทำเป็นที่ ใส่ สิ่งของเล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นที่เสียบปากกาหรืออะไรเงี้ยโดยไม่ต้องไปซื้อเครื่องพลาสติกมาใช้ แต่ล่าสุดแม่บ้านผมเนี่ย เขาก็เอากล่องนมเนี่ย ไปล้าง ทำความสะอาด และผมก็เห็นเขาพับแบนๆนะฮะใส่ถุงไว้ถุงใหญ่เลยจากที่ผมดื่มเนี่ยนะครับ ผมก็ถามเขาว่า เขาจะเอาไปไหน เขาบอกว่าเขาจะนำไปบริจาค เพื่อที่จะให้เขาเอาไปทำขาเทียม นี่อย่างนี้เขาก็เรียกว่า รู้จักรีไซเคิลนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะกำจัดขยะทั้งหลายทั้งปวงนั้น นะเราก็มีเรื่องของ 3R ใช่ไหมครับนะ reuse reduce คือใช้ให้น้อยเท่าที่จำเป็น reuse นำมาใช้ใหม่แล้วก็ recycle นำเอาไปที่จะไปประดิษฐ์ประดอยไปแปรรูปทำอะไรได้บ้าง นี่อย่างนี้ตัวอย่าง ทีนี้บ้านเมืองเราเนี่ยต้องยอมรับ ว่า เรื่องของการรณรงค์ให้กำจัดขยะเนี่ย น้อยมาก ที่จริงมันจะต้องพูดทุกวัน หลังเคารพธงชาติ นะฮะสมัยหนึ่งเราเคยมีกฎหมาย นะใครทิ้งขยะจะต้องถูกปรับถูกอะไรต่ออะไรเรามีเพลง ตาวิเศษเห็นนะอะอย่าทิ้งขยะ เนี่ยครับเพราะฉะนั้น ก็ เวลาเราจะกำจัดขยะมันก็ต้องมีมาตรการวิธีการในการกำจัดไม่ใช่ว่าแต่ละบ้านเอาขยะมากองแล้วก็เผาทิ้งแล้วก็เกิดมลภาวะต่อเนื่องแปดเปื้อนโลกของเรา ทำให้เกิด ภาวะโลกร้อน climate change นะครับสภาพภูมิอากาศแปรเปลี่ยนแปรปรวนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ตอบไม่ถูกละ ลูกเขยผมเนี่ยชอบถามผมเรื่องเกี่ยวกับภูมิอากาศ บอกว่าพ่อแล้วปีนี้อากาศจะเป็นยังไงเขาจะรู้จักตั้งคำถามเพื่อให้เราคุยให้ฟัง นะฮะ ผมก็บอกเข้าไปบอกว่า ปีนี้ยากเดี๋ยวนี้จะยากในการคาดเดา ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะพอคาดเดาได้แต่ในนี้มันยากเพราะว่าสภาพลมฟ้าอากาศในโลกมันแปรปรวนอันเนื่องจากว่าโลกแปดเปื้อนไปด้วยสิ่งที่เป็นมลพิษแล้วก็เป็นมลภาวะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรักโลก ท่านก็จะต้อง เริ่มต้นจากการที่ไม่ทำร้าย ไม่ทำลายโลกของเรานะที่ผมยกตัวอย่างมาอย่างเช่นของเรื่องของขยะ เพราะฉะนั้น 3R จำไว้นะครับ reduce reuse recycle เนี่ยอย่างที่ผมเอากล่องนมเอามาใช้เป็นที่เสียบปากกาเป็นที่ใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เรียกว่าเอามา reuse นำมาใช้ใหม่ได้แทนที่จะใส่นมมาดื่มอย่างเดียวนะภรรยาผมเขาเอาไป บริจาคเพื่อที่จะเอาไปทำขาเทียมผมเข้าใจว่ามันจะมีไอ้พวกอลูมิเนียมฟอยล์ที่อยู่ข้างในนะซึ่งกระบวนการที่เขาผลิตเขาคงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้ก็เรียกว่านำไปรีไซเคิลนะครับแล้วก็ตัวกระดาษก็สามารถที่จะกลับนำมาใช้ได้ทีนี้เวลาเราจะใช้ทรัพยากรอะไรในโลกเนี่ย เราก็ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดแล้วก็เกิดประโยชน์เรียกว่า reduce ใช้เท่าที่จำเป็น พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักที่ยิ่งใหญ่มนุษย์ เกิดมาในโลกนี้ต้องรู้จักที่จะ รักโลกของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำการเกษตร ก็จะต้องรู้จักใช้หลัก 3R เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะทำให้ไม่มีสิ่งหลงเหลือ นะให้เป็นเศษขยะ อยู่ในสวนได้เลยนะครับสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรท่านก็ต้องติดตามฟังทิดบ้วนบางประมาต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน